อ่านต่อนะครับ เขา พูดถึง ปัจจัยที่มีผลต่อ การที่จะทำให้โมเดลกับ การใช้พลังงานที่ซิม ได้จากโมเดลเนี่ย กับที่วัดจริงมันต่างกันนะครับ อันแรกพูดถึงสภาพอากาศ อันที่สองพูดถึง plug load นะครับ แล้วเขาก็มีหลักฐานให้ดูว่ามันไม่มีวันจะเหมือนกันเป๊ะหรอกเนาะ แล้วก็ อันที่สามคือพูดเรื่อง ตารางการใช้งานของคนนะที่ใช้อาคารนะครับ เราอ่านจบไปแล้วนี่นาใช่ไหม เราอ่านตรงนี้จบไปแล้ว โอเค อ่ะงั้นก็แปลว่าวันนี้ก็จบได้แล้วสิเนี่ย โอเค นี่ถูกไหมรู้สึกเราจะอ่านจบตรงนี้ไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เหลือหัวข้อนี้นะครับแล้วก็เหลือหัวข้อสรุป บอกว่าอันนี้พูดถึง LEED Model แล้วก็ Investment Grade Model ก็เป็นแบบจำลอง ที่ใช้ตรวจสอบว่าเป็นไปตามข้อกำหนดของ LEED หรือไม่มั้งนะอันนี้เดานะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น Investment Grade อันนี้ยังไม่เข้าใจ เป็นโมเดลสำหรับ การลงทุนนะ เพราะว่าอันนี้จริงๆน่าจะต้องละเอียดแหละถูกไหมเพราะว่า มันจะต้องแม่นยำพอที่จะใช้ ตัดสินใจว่าควรจะลงทุนหรือไม่ลงทุนนะครับ เขาบอกว่า เจ้าของหลายคนนะครับแล้วก็วิศวกรบางคนเนี่ย ไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่าง LEED Model กับ Investment Grade Model นะครับ บอกว่าไอ้โมเดลแบบจำลองการใช้พลังงานสำหรับ เอาไปขอรับรองจาก LEED เนี่ย มันเปรียบเทียบ สมรรถนะ ของอาคารเนี่ย กับ ASHRAE Standard 90.1 นะครับ ในนั้นมันก็จะมีกรณีฐานให้เราใช่ไหม baseline ให้เรานะครับ เนาะ ดูภาษาพอดีผมงงๆว่าเขาใช้ compare อันนี้ against อันนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นว่าเขาใช้ compare กับคู่กับคำกับ preposition against compare เขามักจะใช้กับ to หรือไม่ก็กับ with นะครับ แล้ว to กับ with เนี่ยก็ให้คนละ sense ด้วย ซึ่งผมจำไม่ค่อยได้ละ ปกติผมจะใช้ with เนอะ compare อย่างหนึ่ง with อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเทียบว่าสองอย่างนี้มีอะไรต่างกันเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าถ้า compare to นี่จะเหมือนกับ มันให้ sense ว่าเรากำลังพยายามจะเทียบกับสิ่งที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ against ก็ against อ่ะก็คือแบบจำลองที่ใช้สำหรับขอรับรอง LEED เนี่ย ก็จะเปรียบเทียบกับ baseline หรือว่ากรณีฐานใน ASHRAE Standard 90.1 กรณีฐานก็คือใน 90.1 เนี่ยมันจะบอกว่า ขั้นต่ำขั้นต่ำเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพพลังงานขั้นต่ำเนี่ยอาคารต้องทำอะไรบ้าง กรอบอาคารต้องมีค่า กรอบอาคารต้องมีค่า R หรือค่าความต้านทานความร้อน ไม่น้อยกว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า แอร์จะต้องมี COP ไม่น้อยกว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ก็มันก็จะต้องอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เอาไปใช้ทำนาย สมรรถนะที่แท้จริงนะครับ ซึ่งมันสำคัญ มากนะครับ ที่เราจะต้อง educate owner นะครับ educate นี่เดี๋ยวนี้เราก็ใช้ทับศัพท์ไปแล้วใช่ไหม เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้อง ให้ความรู้แก่เจ้าของนะครับ ว่าเขาอะ ว่าพวกเจ้าของอะไม่ควรจะคาดหวัง ว่าการใช้พลังงานของอาคารของเขาเนี่ย มันจะเป็นไปตาม LEED model นะครับ ส่วน investment grade model เนี่ย อันนี้ใช้สำหรับทำนาย การประหยัดพลังงาน จากมาตรการประหยัดพลังงานสำหรับอาคารหนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับอาคารเฉพาะแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่ง เรามีใบเสร็จค่าไฟในอดีตอะเอาไว้ดูเทียบอะนะครับ มีคำศัพท์ที่ควรรู้คือคำนี้ energy conservation measures นะครับ บางทีเราจะเห็นเขาเขียนเป็นตัวย่อเลยนะครับ เขาจะเขียนตัวย่อ ECM นะครับ อันนี้คือมาตรการอนุรักษ์พลังงาน เวลาเราไปเห็นตัวย่อในเรื่องของพลังงาน แล้วเขียนว่า ECM แล้วก็มี S ตัวเล็กตบท้ายเนี่ย ก็คือให้เข้าใจว่ามันคือสิ่งนี้เลยแหละ มาตรการอนุรักษ์พลังงานนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเหมือนเราต้องมีบิลค่าไฟอ่ะพอเราทำโมเดลเสร็จปุ๊บเราก็เหมือนกับ สามารถ calibrate เทียบกับ บิลค่าไฟได้ แล้วก็จะได้บอกได้ว่าโอเคโมเดลเราใช้ได้อะไรเงี้ยนะครับ นี่ไง พูดถึงคำว่า calibrate มาเลย คือมันจะได้สามารถเอาไป calibrate กับ ข้อมูลในอดีตได้นะครับ เนาะเพื่อจะได้แบบ ได้โมเดลที่เป็น baseline ที่มันแม่นยำนะครับ accurate ที่มันแม่นยำนะครับ แล้วพอเราได้โมเดลที่แม่นยำแล้วเนี่ยคืออันนี้คือ from there ก็คือ จากจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยนะครับ มาตรการประหยัดพลังงานทั้งหลายเนี่ยที่มันต่างๆกันที่เรามีหลาย ๆ มาตรการเนี่ยก็จะได้เอามาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็จะได้ประมาณการว่า ประมาณการผลประหยัดได้นะครับ แล้วก็จะได้ ไปประมาณการผลตอบแทนการลงทุนได้นะครับ ไอ้คำว่า investment rate of return เนี่ยมันคือ อัตรา ผลตอบแทนการลงทุนนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะจะออกมาเป็นระยะเวลาคืนทุนจะเป็น NPV IRR อะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราใช้ อย่างไรก็ตามการวิเคราะห์นี้นะครับ ก็ใช้กับอาคารที่มีอยู่แล้วเท่านั้นนะครับ ก็คำศัพท์ที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็มีคู่กันนะครับ คือ existing building กับ new building นะครับ existing building ก็คืออาคารที่มีอยู่แล้ว ส่วน new building ก็คืออาคารที่สร้างใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นไอการวิเคราะห์ในเชิงที่เป็น investment grade model เนี่ย ที่มันจะต้องมีบิลค่าไฟย้อนหลังมาให้เทียบเนี่ยก็มันเขาก็เลยเขียนว่าเออมันก็ วิธีนี้มันก็ใช้ได้กับอาคารที่มีอยู่แล้วเท่านั้นแหละนะครับ ส่วนอาคารใหม่ กับอาคารที่เป็น fully renovated ก็คือ อาคารที่แบบ ปรับปรุงแบบ พลิกหน้ามือไปหลังมืออ่ะถึงจะเรียกว่า renovate อ่ะปรับปรุงนิดหน่อยเราไม่เรียก renovate นะครับ อาคารใหม่หรือว่าอาคารที่เป็นแบบ renovate แบบ หน้ามือไปหลังมือเนี่ย อันเนี้ยมันจะไม่มี ประวัติค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟค่าเชื้อเพลิงแน่ๆนะครับ มันก็เลยเอามาทำเป็น baseline ไม่ได้ เมื่อกี้ตอนที่ผมอ่านประโยคสองสามประโยคตรงนี้ผมยังไม่ได้อ่านตรงนี้เลยนะ แต่ว่า พอผมเห็นคำว่า existing building ในหัวมันก็นึกถึง new building กับ renovate ไปแล้วอะ ซึ่งประโยคถัดมาเขาก็เขียนอะ ก็ คืออันเนี้ยที่พยายามจะอ่านแล้วแบบพูดเยอะๆว่าในหัวผมคิดอะไรอยู่เนี่ยก็คือ เวลาอ่านแล้วผมเหมือนกับเราควรจะ เดาไปข้างหน้าต่อไปเลยอะว่ามันควรจะ ผู้เขียนเขาน่าจะพูดเรื่องอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดาไปล่วงหน้าก่อนเนี้ยมันก็จะช่วยให้เรา ถึงเวลาที่เราจะเขียนงานตัวเองอ่ะมันก็จะเขียนได้นะเราจะรู้ว่าเราควรจะเขียนอะไรต่อเล่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ก็จะเป็นอาคารใหม่อาคาร renovate ก็จะไม่มีบิลค่าไฟเก่าให้เทียบนะครับ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่มีคุณค่านะครับ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบทางเลือกต่างๆนะครับคำว่า option นี่หมายถึงทางเลือกนะ ก็คือเอาไว้เปรียบเทียบทางเลือกหรือว่ามาตรการในที่นี้ก็คือมาตรการอนุรักษ์พลังงาน มาตรการต่างๆนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เอาไปใช้ ทำนายว่าจริง ๆ แล้วมันจะใช้เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้คุณเข้าใจ sense ที่เขาพยายามอธิบายตรงนี้ป่ะนะ คือ ถ้าคุณเรียน thermo กับผมอะผมมักจะพูดเรื่องคำว่าสัมพัทธ์อยู่บ่อยๆอะ คือ ค่าสมบูรณ์มันไม่มีอะ นึกออกไหมในโลกนี้มันไม่มีค่าสมบูรณ์หรอก เช่นดีของเรากับดีของเพื่อนมันก็ดีไม่เหมือนกันนะใช่ไหมเลวของเรากับเลวของเพื่อนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ว่า มันก็ มัน แต่ว่าไอ้สิ่งสำคัญก็คือสัมพัทธ์กันอะเช่นอันนี้คือ สมมุติโมเดลเราอะสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยถึงแม้เราจะ calibrate เทียบกับ baseline เทียบกับบิลค่าไฟอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถามว่าเวลาเราเอาไปทำนายต่อว่า ในอนาคตต่อๆไปมันจะใช้พลังงานเท่าไหร่ในสภาพอากาศต่างๆ ในฤดูกาลต่างๆอะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้สูงเลยแหละ ว่ามันจะทำนายไม่ตรงกับของจริงหรอกถูกไหม แต่ว่า สิ่งสำคัญมันไม่ใช่เรื่องว่ามันทำนายค่าได้ตรงเป๊ะกับค่าจริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่าเขาใช้ในการเปรียบเทียบอะ คือเขามองในเชิงสัมพัทธ์อะ พอเรา run baseline เก็บไว้ใช่ไหมก็จะมีค่า เหมือนเราตีเส้นอ้างอิงไว้เส้นหนึ่งอะ แล้วพอเราทำมาตรการที่หนึ่งที่สองที่สามอย่างเงี้ย มันจะประหยัดพลังงานได้เท่าไหร่เมื่อเทียบกับ เส้นอ้างอิงของเราอะ นึกออกไหมครับไอ้ตัวที่เราสนใจมันอะคือ ไอ้ผลต่างก็คือ saving อะคือผลประหยัดพลังงานระหว่างกรณีต่างๆ เทียบกับกรณีฐาน โอเคไหมไม่ใช่ว่าค่า การใช้พลังงานของอาคารนั้นมันจะแม่นแค่ไหนเราจริงๆ ก็แม่นก็ดี แต่ว่ามันไม่มีวันที่มันจะแม่น 100%หรอกเพราะมันเป็นโมเดลใช่ไหม เพราะฉะนั้นสาระสำคัญจริงมันจะเป็นเรื่องความแตกต่างระหว่าง แต่ละกรณีที่เราใช้มาตรการประหยัดพลังงานต่างๆ แล้วเอามาเทียบกับ baseline มากกว่านะครับ ประโยคสุดท้ายเขาพยายามอธิบายประมาณนี้เนาะ สรุปนะครับ ก็ บอกว่ามีปัจจัยนะครับ มีสาเหตุหลายประการนะ ที่จะทำให้การทำนาย สมรรถนะการใช้พลังงานของห้องแลบอ่ะมันยากนะ คือถ้ามันเป็นไปไม่ได้เลยก็แปลว่ามันยากแหละนะครับ นะ if not impossible อันนี้มันเป็นปฏิเสธซ้อนปฏิเสธอะมันเป็นภาษาพูดอะ เนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยตรงนี้ก็จะพูดประมาณว่า เป็นเรื่องยากนะ ถ้าเกิดมันจะไม่เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะ วิศวกรเนี่ยก็จะต้อง เตรียมพร้อมนะครับ ที่จะให้ความรู้นะครับ แล้วก็ กำหนดเรื่องความคาดหวังของเจ้าของอ่ะ ที่มาถามว่าเฮ้ย โมเดลเองอ่ะแม่นแค่ไหนนะครับ ในการทำนายค่าใช้จ่ายด้านพลังงานนะครับ นี่เขาก็บอกว่ามันไม่สามารถทำนายได้แม่นยำหรอกนะครับ มันเป็นเรื่องอนาคตแต่ใครจะไปรู้นะครับ ทั้งในแง่ของปริมาณการใช้พลังงานเอง หรือว่าในค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เครื่องมือ ในการออกแบบที่มันมีประสิทธิผลดีๆเนี่ยนะ มันจะใช้ในการ วิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบซะมากกว่านะครับ comparative นะครับ เดี๋ยวนะ มีข้อยกเว้นอยู่ 2-3 อย่างนะครับ จะเป็นเรื่องสภาพอากาศ การที่มีคนใช้งานอาคารนะคือตารางการใช้งานอาคารนะครับ แล้วก็ตัว plug load เนี่ย มักจะ ถูก กำหนดค่าไว้ให้มันเป็นค่าคงที่ครับในการ run โมเดลอะนะครับ ซึ่งในพอทำแบบนี้แล้วเนี่ย variance หรือว่าไอ้ความ เบี่ยงเบนอะนะครับ ความเบี่ยงเบนของผลลัพธ์อะมันก็จะ น้อยลงอะนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเบี่ยงเบนน้อยลงนะครับ แล้วก็ จะได้เห็นเหมือนกับจะได้เปรียบเทียบกันได้ชัดเจนอะว่า โมเดลต่างๆที่ใช้ มาตรการต่างๆ อย่างเงี้ยมันต่างกันตรงไหนเนาะก็ ไอ้ตรงนี้มันก็จะไปเข้า concept เรื่อง ตัวแปรต้น ตัวแปรควบคุม แล้วก็ตัวแปรตามที่เป็นผลลัพธ์ที่เราสนใจอย่างเงี้ย คือถ้าเราสนใจ สนใจผลกระทบของตัวแปรตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตัวแปรตัวที่เหลือเราก็ต้องควบคุมให้มันคงที่อะไรเงี้ยนะครับอารมณ์ก็ประมาณเนี้ยจะได้ดูว่าตัวแปรตามของเราอ่ะ ไอ้ผลกระทบของตัวแปรต้นที่เรากำลังแปรค่าอยู่นั้นนะมันมีผลกระทบยังไงต่อตัวแปรตามอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นนั้นว่าบทความนี้อ่านแล้วสรุปว่าไงครับ สรุปว่า ตามโจทย์หัวเขาเนี่ย อาคารปฏิบัติการนะครับเป็นไปตามโมเดลหรือไม่คำตอบคือ ไม่ใช่ไหม เพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างแต่ว่าถามว่าไม่ตรงแล้วแคร์ไหม ก็ถ้าเกิดเรามีโมเดลเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ผลการประหยัดพลังงานเนี่ยก็ไม่ต้องแคร์อะไรเพราะว่าเราสนใจเฉพาะค่า สัมพัทธ์ใช่ไหมเทียบกับกรณีฐานนะครับ โอเค อ่ะเป็นนั้นว่าบทความนี้ก็จบไปแบบสั้นๆนะครับ3ตอนจบ